คอร์สออนไลน์สอนวาดการ์ตูนสำหรับทุกคน จากหนังสือสอนวาดการ์ตูนที่ขายดีที่สุดสู่คอร์สออนไลน์สอนวาดการ์ตูนสำหรับทุกคน พร้อมเอกสารหนังสือประกอบการเรียน ทำตามง่ายได้ฝึกวาด วาดการ์ตูนได้แน่นอน 100% เรียนวาดการ์ตูนออนไลน์ยังไงให้ได้ผลดีที่สุด 1. เข้าร่วมกรุ๊ปคอร์สเรียนใน Facebook 2. เลือกบทเรียนที่ต้องการ 3. ดูคลิปและโหลดตัวอย่าง 4. ส่งการบ้านและถามข้อสงสัย 5. รับคำแนะนำเพื่อพัฒนาผลงานต่อไป แค่นี้ก็วาดการ์ตูนกันได้แล้ว รวมคำถามยอดฮิต FAQ ตอบข้อสงสัยก่อนเรียนคอร์สออนไลน์ คอร์สนี้สอนอะไรบ้าง เนื้อหามากกว่า 10 บทเรียนความยาวกว่า 280 นาที ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตัวละคร ร่างภาพ ตัดเส้น ใส่อารมณ์ วาดชุด วาดฉาก แสง เงา และทุกเรื่องที่มือใหม่ควรรู้ แล้วเรียนยังไง เรียนในกลุ่มส่วนตัวบน Facebook ทุกบทเรียนพร้อมดูได้ทันที ไม่มีพื้นฐานเนี่ยเรียนได้ไหม เรียนได้สบายบรือ สอนเหมือนจับมือทำ มีตัวอย่างให้วาดตาม ไม่มีพื้นฐานก็วาดได้สบายๆ มีข้อสงสัยอยากถามอ่ะ ถามได้ไหม ถามมาเลยอยากตอบ คนสอนชอบ สงสัยอะไรเพิ่มเติมหรืออยากสมัครเรียนทักแชทมาได้เลย แอดมินใจดีมาก แถมหน้าตาดีด้วย